อ่ะให้อาหารปลาดีกว่า เร็ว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  มาเร็ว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  มาเร็วเร็วขึ้นมาเร็วเร็ว อากาศหนาวปลาเชื่องช้ามาเร็วลูกเร็ว เร็ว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  มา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  เร็ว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  มาแล้วมาแล้ว มาเร็วเร็วทุกคนดูดิเต็มเลย มาเร็ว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  ขึ้นเต็มเลยเห็นปะล่ะมาเร็ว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 ดูเต่าดูเต่า แต่ตอนนี้ปลาซิวปลาสร้อยเยอะมากเลย ปลาซิวปลาสร้อยเยอะมาก มาเร็ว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  ต้องโยนไปไกลๆหน่อยให้เต่ามันหน่อยให้เต่า พึบพับเลยเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะเต็มเลย นู่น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  เห็นปะล่ะทุกคน มีเสียงเหยี่ยวด้วย มาแล้ว มากินอาหารกันแล้ว เยอะค่ะปล่อยไว้เยอะ นี่ เดี๋ยวถ้ามาอยู่จะปล่อยอีก ปล่อยให้มันเต็มสระไปเลย เป็นเขตอภัยทาน เร็ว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  ไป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  นี่เห็นไหมล่ะ นี่นี่นี่เต็มเลย เต็มเลย มีแต่ปลาตัวเล็กๆเนี่ยมัน ขยายพันธุ์เร็วมากเลยอะ ขยายพันธุ์เร็ว เนี่ยมีแค่นี้แหละทุกคนป๊บแป๊บป๊บแป๊บของมันไปพอแล้วให้แค่นี้พอ กินเยอะ เปลือง ซื้อทีนึงก็หลายบาท อาหารปลาไม่ใช่ถูกๆปลาเดี๋ยวจะพาไปดูวันนี้ ไปเดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้ จะพาทุกคน ไปดูห้องน้ำ ที่เขาเพิ่งมาปูกระเบื้อง ห้องน้ำที่เขาเพิ่งมาปูกระเบื้อง อย่าเอากระเป๋าไปด้วยดีกว่าขี้เกียจ เอากระเป๋าไปด้วย เผื่อไม่ได้ลงมาเผื่อจะไปเดินอยู่ตรงนู้น ขนาดดิฉันแบบขยันเดินนะดิฉันยังอ้วนเลยทุกคน แล้วถ้าไม่เดินเลยจะขนาดไหนเนี่ย ขนาดดิฉันก็ว่าดิฉันก็เป็นคนคนหนึ่งที่ขยันออกกำลังกายอยู่นะ ไม่ได้ขี้เกียจเลยนะเวลาเดินเวลาอะไร ช่างกลับไปแล้ว ช่างฟงช่างไฟ เหลือแต่ช่างแพร เหลือแต่ช่างแพร ช่างฟงช่างไฟกลับไปแล้ว เดินสายไว้อย่างดี นี่เวลาอยู่ในบ้านเรามองออกไปมันก็จะเป็นฟีลลิ่งประมาณนี้นะคะ เวลาอยู่ในบ้าน เวลามองออกไป ข้างบ้านมันก็จะฟีลลิ่งจะเป็นประมาณนี้ แบบนี้เลย นี่ เวลาเรารับแขกใช่ไหมที่นั่งรับแขก มองออกไปนอกบ้านก็จะเป็น วิวก็จะประมาณนี้ งดงาม งดงาม นะ แพรคิดแพรทำ แพรคิดแพรทำค่ะ แพรคิดแพรทำ ไม่ถ้าคนที่ได้อ่ะสวยโดดเด่นจะไม่ว่าเลยนะ เราก็ไม่ว่าหรอกแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามาตรฐานความสวยมันคืออะไร แต่เห็นหลายคนเขาก็บ่นกัน ตอบคำถามก็ไม่เลิศ อะไรก็ไม่เลิศ อันนี้เป็นกระเบื้องห้องน้ำค่ะ กระเบื้องก็จะสีต้องคุมโทนหมดเลยสีจะไม่ฉูดฉาดนะไม่เอา สีต้องแบบ ต้องคุมโทนนี่ลายกระเบื้อง ห้องน้ำ เพิ่งปู อันนี้เป็นห้องน้ำห้องทำงาน เป็นห้องน้ำห้องทำงานค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ สีแบบ ให้ดูมีความแบบ ไม่ขาวแล้วก็ไม่แบบ ไม่ฉูดฉาด นะจ๊ะ ไม่ฉูดฉาด กระเบื้องห้องน้ำ แต่มันจะดู โอเคก็ต่อเมื่อมันเสร็จหมดแล้ว แล้วก็เอาสุขภัณฑ์เข้าอะไรเข้านะคะถึงจะรู้ว่า ความสวยความฉ่ำมันคืออะไร นะคะคุณอาเอิร์ธไป ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการปูอยู่ ใช้เวลาในการปูเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วก็มีห้องมีช่องเก็บอย่างนี้เลย น่าจะเป็นช่องเก็บของนี่ช่องเก็บของดิฉันให้เขาฝังผนังห้องเพราะว่าห้องน้ำเราอะเราไม่ต้องไปติดอันนี้อีกทีนึงมีช่องเข้าไปข้างในเป็นช่องเวลาสำหรับเราแบบวางของวางอะไร วางของวางอะไร เป็นของแบบวางของวาง นู่นนี่นั่นจิปาถะ นะคะตรงนี้น่าจะเป็นมุมแบบ อันนี้ติดเผื่อไว้ กระจกมีไฟอะไรอย่างนี้ว่าเปิดไฟได้ แต่นี้เล็กๆนะคะนี้เล็กๆเพราะอันนี้เป็นแค่ห้องน้ำ ห้องทำงานแต่ก็เผื่อได้เพราะว่าเวลาสมมติว่าเรามีเพื่อนมาอะไรอย่างนี้มาอย่างนี้ก็ให้พักห้องนี้ได้หรือแบบมีพระอาจารย์มาอะไรอย่างนี้ ก็ให้ท่านมาจำวัดที่นี่ได้แล้วก็แบบมีห้องน้ำให้ส่วนตัวเลย อาบน้ำได้ ทำกิจได้ เป็นห้องทำงาน อะไรอ่ะ
จะลดแล้วอ่ะ
ลดแล้วแต่ตรงนี้ยังไม่ได้ลดในฝั่งนี้
ไหนแถวไหน
ยังไม่ได้ลด
ตอนนี้ยังไม่ได้ลดเดี๋ยวลดไปนู่นเลย
เหมือนทุกคนมองไปก็จะเห็นสระน้ำเมื่อกี้ไงที่เรา
ไอ้ตาไปไหนอะเธอ
ไปตัดผมมั้งเห็นมันบอก
อ๋อตัดผม แล้วมารถใครไปอะ
รถมอไซค์ไง
คันเล็กกันเหรอ อ๋อแม่บอกเอ๊ะไปไหน เพราะเธอไม่ได้ซื้ออาหารให้แมวอะเธอ
ซื้อทำไมจะไม่ซื้อล่ะ ไอ้ตามันยกลงมายังล่ะ ก็แค่นี้ เดี๋ยวพาไปเดินนะคะทุกคน พาไปเดินออกกำลัง อันนี้เป็นห้องนอน เป็นห้องนอน ห้องนอน กว่าจะเสร็จนะ กว่าจะเสร็จ อีกหลายอึดใจ ต้องใช้คำว่าอีกหลายอึดใจไม่ใช่อึดใจเดียวนะอีกหลายอึดใจ อันนี้เป็นกระเบื้องห้องนี้ แต่วันนี้มีช่างมาปูกระเบื้องแค่2 คนเอง เขายังไม่ได้เอาเข้ามาเต็มทีม อันนี้จะห้องน้ำนี้จะใหญ่เลยเพราะว่าเนี้ยเป็นห้องน้ำห้องส่วนตัวเลย ห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอน ก็ต้องใหญ่หน่อย ห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนก็ต้องเต็มที่เลยเพราะว่า เราแบบว่าต้องใช้มีอ่างด้วยนะมีอ่างจากุชชี่ด้วยเธอ เนี่ยมีท่อน้ำร้อนน้ำเย็นอะไรใดๆไป ใช่ ไม่รีบอะค่ะเพราะว่าอยากได้งานคุณภาพ ไม่รีบจ้า ของานคุณภาพ ของานคุณภาพ เราไม่ได้เดือดร้อนจะอยู่นี่เพราะเรามีบ้านอยู่อยู่แล้วตอนนี้ <laughs> ไม่เดือดร้อนจะอยู่จ้าไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยจ้า ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงก็เร่งช่างฉ่ำอยู่นะ <laughs> เร่งช่างอยู่ เสร็จหรือยังเนี่ยเมื่อไหร่ช่างแอร์จะเข้า สรุปราคาได้ยัง แต่เขามีโฟร์แมนดีทุกคนเขามีโฟร์แมนตามงาน ตามอะไร มีโฟร์แมนมีอะไรตามงานให้เรา อันนั้นลดไปแล้วนะ
เดี๋ยวลดอีกนิดนึง
ฮะ
ลดอีกนิดนึงให้มันตึงหน่อย
ลดไปแล้ว เงตะไม่อยู่งั้นให้มันลด
ช่างไม่ได้มาเธอ
มานะช่างไฟก็มาเขามาเก็บอะไรไม่รู้ ช่างไฟมาช่างกระเบื้องมา กระเบื้องพึ่งปูกระเบื้องห้องน้ำ ปูห้องรับแขกก่อน ห้องทำงานไม่ใช่ห้องรับแขก ผ้าม่านมีร้านแล้วค่ะมีร้านผ้าม่านแล้ว มีร้านผ้าม่านเรียบร้อยแล้ว มีหมดครบทุกอย่างแล้วค่ะตอนนี้ ช่างทำงานเรียบร้อยมากค่ะสังเกตจากช่องใส่ปลั๊กไฟเก็บเรียบร้อยมาก ไหนคะช่องเก็บปลั๊กไฟตรงไหนอะ ดูดิทุกคนดูไฟดิไม่ใช่น้อยๆนะ ไม่ใช่น้อยๆนะเธอ มัน <laughs> เธอมัน ไม่ใช่น้อยๆนะ มันไม่ใช่น้อยๆเด้อ สวิตช์ควบคุมจริงๆอยู่ข้างหลังบ้านค่ะ สวิตช์ควบคุมไฟอยู่ที่ห้องครัวนี่แผงควบคุมอยู่ตรงนี้ ทั้งหมดทั้งมวล อู้เย็นอะ ในครัวเย็นมาก นี่ นี่นี่นี่ นี่ค่ะนี่นี่นี่สายไฟทั้งหมดอยู่ตรงนี้ นี่เขาแต่ยังไม่เสร็จยังทำไม่เสร็จ ยังทำไม่เสร็จ ทำไม่เสร็จอันนี้ห้องครัวนะคะตรงนี้เป็นครัว ตรงนี้เป็นครัว ทุกคนแต่ว่าคืออย่างนี้นะก็คือเราต้องยอมจ่ายในราคาที่มันก็สมน้ำสมเนื้อของเขานะหมายถึงว่าอย่างบ้านดิฉันเนี่ยถูกอะไม่ถูกหรอกเพราะว่า เขาช่างเขาก็ตีใช่ไหม ตารางเมตรละ 18,000 ใช่แล้วก็วัสดุอะไรทุกอย่างเลยเขาก็ใช้ของดีหมดไฟก็ใช้ของอะไรเงี้ยของอันเนี้ยแต่ว่าเราต้องยอมจ่ายในราคาที่มันสูงขึ้นนิดนึงถามว่าบ้านนะสร้างให้มันถูกได้ไหมได้เหมือนแบบบ้าน2ชั้นแค่นี้คุณจะเอา5 ล้านก็ได้แต่ว่าเขาก็จะลดสเปคไง